หวยล็อตงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 1 2 เลขเด่นในตาราง 1 6 2 7 3 นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารหวยล็อต จัดเป็นชุด 2 ตัว 1 2 1 3 1 6 1 7 2 3 2 6 2 7 3 6 3 7 6 7 ขุนพันนำโชคงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 0 4 3 1 2 เลขชุด 2 ตัว 0 4 0 1 0 2 0 5 0 6 0 9 3 4 3 1 3 2 3 5 3 6 3 9 เลขชุด 3 ตัว 604 601 602 605 034 031 032 035 ในงวดวันที่ 16 เมษายน เลขชุด 2 ตัว 89 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 98 ฝันเป็นจริงงวดวันที่ 2 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 2 9 เลขชุด 2 ตัว 21 25 26 27 92 95 96 97 ในงวดวันที่ 16 เมษายน เลขเด่นและเลขชุด 2 ตัว 79 เข้า 2 ตัวล่าง